สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มานี่ มานี่ มานี่หมู่เจ้า อยากโพดอยากพ้อนะคะ มา มา มาเด้อ กินตำซั้วหัวหอยนะคะ หัวหอยเชอรี่เฮ็ดอีกแล้วนะคะ กรอบเที่ยนี้นะคะ ผักเผือกก็สิมีตามที่เห็นนะคะ มะระขี้นกหน่วยหนึ่งนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะเนาะ แล้วก็อัน เขาเอิ้นผักสลัดอีหยัง ข้อยก็ลืมอีกละ ปักซอยอันนี้ล่ะนะคะ บ่แน่ใจเนาะค่ะ นี่ละ กินแถมส่ำนี้นะคะ แต่ว่าสิบอกไว้เลยว่าเผ็ดแปะตาย พริกอีหยังโพดพ้อหมากแตงหมากโม่นะคะ พริกกะโหลกกะเลียงนี่นะคะ มา บ่เว้าหลายยายห่าง หมู่เจ้ามาจั่วจ้านำกันเลยจ้า
ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์
สวัสดีค่ะ
ให้นำแหน่เด้อจ้า
ทุกคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้ว ช่วงชวนกินอีกตามเคยนะคะหมู่เจ้า มื้อนี้กินตำซั้วหัวหอยเชอรี่นะคะหมู่เจ้า มา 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 บ่เว้าหลายยายห่าง ขาดกันมาโดนแล้วนะคะ กับเส้นบักหุ่งกับน้ำปลาร้าเนาะค่ะ เว้ามาน้ำลายแตกหมู่เจ้า มา ก่อนสิไปต่อเด้อหมู่เจ้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างได้เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ ในเด้อจ้ะ มา มาเลยจ้ะ บาดมากินกันเลยนะคะ มึงดูมะเขือเปราะที่ไปเอามาจากสวนเพิ่นเนาะค่ะ บ่ได้ไปขอเพิ่นมา ได้ไปซื้อเพิ่นมานะคะทุกคน ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ แซ่บ โดนแล้วเนาะค่ะ ช่วงเมื่อกี้กับ <coughs> พาแต่เข้าซอกเข้าสวน มื้อนี้จัดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ พริกที่ข่อยตำใส่มื้อนี้นี่ล่ะ รุ่นแปะตายก็คือพริกกะเหรี่ยงนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าก็หอมเนาะ ตำใส่หยัง ใส่แกง ใส่ต้ม ใส่ แล้วแต่ผู้มักนะคะ ถั่วจากพี่สาว มะระหมู่เจ้า ใหญ่น้อยเบิ่งเอาโลดนะ ลูกโตๆ แซ่บ เบิ่งหมู่เจ้าหัวหอย หัวหอยคักๆ เคยเฮ็ดไว้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดหัวหอยแช่แข็ง หัวหอยเชอรี่แช่แข็งนะคะ อังบ่แข็งกระด้างนะ บ่หยาบ จากหยาบๆ นะคะ กรอบนะคะ เด้งดึงๆ ตามคลิปเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเสียวางไว้ข้างบนเด้อนะคะ มะระพี่สาวได้กินปีละครั้งนะคะ เพราะว่ามีแค่ช่วงซัมเมอร์ที่ได้กินเนาะ ผักกะกรอบได้ใจได้ใจ กรอบ แสบมือแสบหมู่เจ้าเอ้ย เฮ็ดงาน นิ้วไปตำแต่กับเครื่อง สุดสาดสุดสาดบ่บาด สะใจข่อยบ่ปานหยัง ขนลุกวาบเลยบาดนี้หมู่เจ้าเอ้ย ความเผ็ดบังเกิดบ่ ให้พ่อให้แม่บาดนี้ ย่านแต่บ่แซ่บบ่นัวหลายนะ หอบใส่ หอบใส่ เผ็ดลวงวะลวงวะเลยบาดหมู่เจ้า โอ้ งึดอย่างเดียวนั่นล่ะ แฮงเผ็ดแฮงแซ่บคือว่าติ เบิ่งเอาโลด หน้าข่อยเมื่อกี้จืดๆ เดี๋ยวเริ่มแดงนู่นๆ ยำก้อยๆ ดี แซ่บยกถาดมื้อเจ้ามา โอ้ย หมดบ่เนาะบาดนี้ <coughs> ความอยากนำหมู่เจ้า มันตาใหญ่ตั๊ว เผ็ดแฮง อุ้ย ปล่อยแม่ ย่านแต่เขาบ่ฮู้จักว่าตำใส่บักพริก หอบแต่บักพริกลง เฮ้ย เงือดเจ้าของคือกันนะคะ โพดพอคักมันเจ้า เผ็ด แฮงเผ็ดแฮงกิน เงือดจากของ บ่มีคนชวนทะเลาะ ทะเลาะกับถาดแล้วบาดหมู่เจ้าเอ้ย เผ็ด เอาละหมู่เจ้า บ่ไหวแล้วนะคะ ปากเจอแล้ว แต่กับมือก็ยังอยากหยิบอยู่ บ่แล้วง่ายดอก ข้อยก็สิค่อยๆ กินไปอีกนะคะ แซ่บแฮงอีหลี จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ฝากคลิปแซ่บๆ นัวๆ ชวนพากินอีกตามเคยนะคะ แซ่บนัวอีหลี เผ็ดกะเผ็ดแปะตาย คำสุดท้ายแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ แม้ทั้งเรื่องที่ออกไปเดินสายข้างนอกแน่นะคะ แล้วก็กินแน่เว้าแน่นะคะ ทุกอย่างในช่องนี้นะคะ มีทุกอย่างเลย การเว้าการจานะคะ หรือแชร์ประสบการณ์ต่างๆ เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มารับชมกันเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อหมู่เจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วหมู่เจ้า หาน้ำหานมก่อน บ่ไหวนะคะ โอ้ย เผ็ดนะ เผ็ดอีหลี โอ้ย แม่เจ้านะคะ ไปละ บ๊ายบายจ้า โอ้